โอเค จะมาต่อกันดีกว่า คือจริงๆอ่ะเราเริ่มเกมกันไปแล้ว แต่ว่า
จอค้าง
ใช่ ก็คือเรื่องของเรื่องก็คืออีพระเอกเนี่ยมันเป็นโรคที่แบบว่าไม่สามารถออกจากบ้านได้ แล้วตอนนี้มันอายุยี่สิบสามปี มันติดเกมหนักมาก แล้วก็อยู่ในหอพักอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง ซึ่งแม่มันก็โทรมาว่าแบบว่าเออจะไม่ support แล้ว คือในขณะที่แบบพี่ชายแต่งงานนะคะ แล้วก็มีบ้านดีๆอยู่ แต่ไอ้นี่ทำไมไม่มีก็ทะเลาะกับแม่ ก็เพราะว่าผมไม่ใช่พี่นะอะไรเงี้ยประมาณนั้นแล้วมันก็แบบ โกรธมากๆ แต่ในระหว่างนั้นนะก็มีแบบว่าแชทของเพื่อนผู้หญิงนะคะ แบบว่าทักมาคุยสัพเพเหระว่าถึงเพื่อนผู้ชายอีกคนที่แบบว่าเงียบหายไปนะ จนสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ได้คุยกันว่าเพื่อนคนนี้ เสียชีวิตแล้วด้วย เอ่อ เป็นปริศนามากก็คือตายในอพาร์ตเมนต์สภาพก็คือหัวขาด จมคากองเลือด แล้วก็บอกว่าเออเพื่อนฝากมาบอกว่าวิธีที่จะรอดได้เนี่ย เราต้องหนีจากตาปีศาจหรืออย่าไปมองมันอะไรเงี้ย ซึ่งพระเอกมันก็เจอดีจริงๆนะคะ มันก็เจอทั้งแบบสัตว์ประหลาดแล้วเราก็ทำการหนีนะคะ มายาวนาน ซึ่ง ไม่ได้อัดไว้ เราจะมาต่อกันเลย ซึ่งอันเนี้ยก็คือมันมันหนีออกมาได้แล้วสองครั้ง ปีนออกมาก็กลับมาที่ห้องมัน แล้วตอนที่แบบว่าเข้าลิฟต์มาก็กลายเป็นว่ามันมาอยู่หน้าห้องมันอีกที และทุกอย่างนะคะ ก็กลายเป็นโลกพิกเซลแบบนี้ ซึ่งไอ้หน้าจอตรงนี้เนี่ยก็น่าจะหมายถึงแบบ ความสำเร็จของพี่ชายของเขานะคะ ไปเริ่มกันเลย
แต่จะออกไม่ออก
คือถ้าออกมันมีผลที่ตามมาเราอาจจะตุยเย่เชียทุกคน โอ้โห ตรงไหนก็แย่เหมือนกันแหละ
โอเค อ่ะอ่ะได้ได้โอเค
โอเคโอเค แต่ไอ้ตรงนี้มันคือแย่มากๆเลยแก คือแบบ โอ้ยเราจะไปไหนเอ่ย
ออกเมื่อกี้น่าจะแบบ ยอมแพ้อ่ะ อันนี้คือเราไม่ยอมแพ้ไหม
เออ
แต่เมื่อกี้น่าจะเป็นฉากจบโอเคสอง
เขาว่าอันนี้น่าจะ feel แบบว่ามันต่อสู้กับความกลัวมากกว่าปะ
เยี่ยมตัน
ปิดตาไม่ได้อะไร
ตามไม่ได้
รูปเดียวเท่านั้นที่มองโลก ชิบหายแล้ว บ้านทันจิโร่
โอ้ยเฮ้ยทันว่ะ
ซ้าย ขวา
เยี่ยตันออก
ไอ้เหี้ยลงไป กูตายแน่เลย
เจ้า
อ้าย
อ่า
เอาละกูตายแน่เลย อือ สู้นะเขาไม่มีสมองจริง ไอ้ได้แค่แบบ
อ่ะ
แอบไปกัดตูด
อ่ะกลับมาที่เดิมอ่ะกลับมาที่เดิม
理想的な結婚は単なる結合以上のものです。
ไม่หินแล้ว
それはあなたの社会的地位を高め、個人的な人生を豊かにする戦略的な同盟です。あなたの成功を増幅するパートナーを選びましょう。理想的な結婚は単なる結合以上のものです。それはあなたの社会的地位を高め、個人的な人生を豊かにする戦略的な同盟です。
งานแต่งงาน เลือกคู่รักที่ทำให้ชีวิตของคุณนั้นสำเร็จ ก็คือการแต่งงานเนี่ยมันสามารถบอกสถานะ
あなたの成功を増幅するパートナーを選びましょう。理想的な結婚は単なる結合以上のものです。それは
ทางสังคมได้ด้วย ประมาณนั้น
นี่ใช่ไหม
あなたの社会的
มันดึงแม่งเลยไม่เอา
อ๋อเขารีบ
เออเออรำคาญ
อุ๊ย
หรือเราคือตัวนี้วะ หรือจริงๆแล้วเราเป็นปีศาจตัวตา
อืม
คือเราจับมองจับตามองคนอื่นแต่คนอื่นไม่เห็นเราเงี้ย
อาจจะใช่ ฮะอะไรเอ่ย เชี่ยน่ากลัว หรือไม่ก็คือเราถูกจับจ้องตลอดเวลาหรือเปล่า
นั่นดิเราถูกจับจ้องโดยพ่อแม่
ก็พ่อแม่กดดันขนาดเนี้ยแล้วก็คือไม่ค่อยเชี่ย
ไปแล้วไปทางนี้แล้ว
บรุนบรุนบรุน
มันไปแล้วก็กลับครับ
หาห้องสักห้องหนึ่งปะ เชี่ย
อย่าบอกนะครับผมกดอะ
เชี่ยเอ้ย
กลับไปที่เดิมหรือไปหาที่ใหม่
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ห้องอะไรเฮ้ยเห็นสายไฟปะ
ตามสายไฟไปป่ะ
เออเออเออ
นี่ไง
เฮียไอ้เฮียเอ้ยมันมา
กลับไปกลับไปที่เดิม กลับไปที่เดิมกลับไปที่เดิมกลับไปที่เดิมแล้วมีสายไฟ
เอ้าเฮีย
เหี้ยสั้น เราควรกลับไปหรือเราควรไปหาห้องใหม่ดี ห้องใหม่ไหม
อืมอืมรีบไปดีกว่า
น่าจะต้องหาห้องใหม่น่าจะไม่ใช่กลับไปที่เดิมหรอก
เร็ว
หรือว่าไม่มีห้องแล้ว
ๆรีบไปดีกว่าออกดีกว่า
กลับไปที่เดิมไหมไปประตูทางออกนะ
เออไปแล้วดิออกไปดิออก
ใช่ไหม ไม่งั้นโดนไอ้ที่นี่ตีตบตายแน่เลย
รีบๆเลย
ออกมันห้อง
วิ่งวิ่งวิ่งออกออก
ไปห้องซีเควนต์นั่นน่ะ
เออ ไม่เหนื่อยวะเริ่มอยากยอมแพ้แล้วขี้เกียจเล่น เฮ้ยถ้าเขาโหลดเองเขาไม่โหลดเล่นแน่ๆเพราะว่าเขากลัว
มันเปลี่ยนไปไหมหรือเหมือนเดิม เฮ้ยมีห้องใหม่เหรอ มีกี่ห้องวะเนี่ยไปห้องนี้ดีกว่า
สีเหลือง
เอ้ยหรือเรามาจากห้องนี้วะ เรามาจากตรงนู้นปะ เออถูกแล้วถูกแล้ว
เชี่ยไม่เสียมันน่ากลัวอย่างงี้วะ
ไม่รู้เสียงยังวะ
อันนี้จะดูยังไงดีเอ่ยตอนนี้มีแต่ความกลัวนะคะตอนนี้ แล้วก็อีกห้องนึงอันนี้น่าจะเป็นห้อง
ผู้หญิง
ผู้หญิงว่าพีทเพื่อแต่งงานอันนี้น่าจะฟิลตกรักเฮ้ยรีบถอด ฉันไม่ถอดนะฉันไม่ถอดนะฉันไม่ถอด
皆様、完璧を目指せるのになぜ平凡に満足するのでしょうか。
ความงามนั้นไม่ใช่แค่
美とは単なる外見ではなく力なのです。皆様の美的潜在能力を引き出し、
มันบ่งบอกว่า พอยิ่งสวยเนี่ยก็จะยิ่งบ่งบอกว่าเราจะไปในไกลแค่ไหนในชีวิตนี้
人生においてどこまで到達できるかを発見してください。皆様、完璧を目指せるのになぜ平凡に満足するのでしょうか。
เข้าใจแล้วใช่ไหม
เออเข้าใจเรื่องหน้าตา
美とは単なる外見ではなく、
ถอดแล้วนะ
เอ้ยรีบไปเลย
เอาเหี้ย อ๋อนี่ไงมันเริ่มหายไปทีละนิดนิดนิดป่ะ เนี่ยหายไป
โอเคแต่ว่าเขามันก็มีอีกตัวแหละเอาเป็นว่าต้องทำให้ตรงนี้เสร็จก่อนแล้วกัน โหมันมีหกอันเราไปแล้วสองเหลือสี่นะคะ
เฮีย เฮียเฮีย
อุ้ย เฮียวิ่งช้าจริงๆเลย
อันนั้นคือตัวเราเองนะเพราะว่านั่นคือตัวเราเอง
โอ้ยรีบๆแล้วเดี๋ยวจะดูมันอะ
ตัวเราเองจริงๆอ่ะแต่มอง
ไปทางไหน
อันนี้เอาไว้ดู
เอ้ยแล้วดอกเล่นเล่นก่อนเล่นเลย
นี่ก็จะเอาไว้ดู
ดูดู แต่ชนต้นไม้โอเค
อย่าบอกนะมีหกหกทีวีที่เราต้องไปดึงปลั๊กอะใช่ไหม
หกไง ซึ่งเราไปดึงมาแล้วสอง ก็คือเป็นแต่งงานกับหน้าตา ก็คือมันบอกบอกว่าอันนี้มันก็อยากหน้าตาดีอะไรเงี้ย
อ๋อเราน่าจะโง่ใช่ไหมตอนนี้
อืมมาประมาณว่าเรามันสามัญชนว่ะเราไม่สวยไม่ได้หล่อ
ซ้ายขวาซ้ายดิ
ซ้าย
เต้น เตียตีสังคมอ่ะ
ประมาณนั้นอันนี้เสียดสีสังคมแล้วก็สะท้อนถึงปัญหา โอ้ย สัญชาตญาณเบอร์เนี้ย อุ้ยวังเวงว่ะ ทำไมทางมันยาวจังวะ โอ้สะพานผีด้วย พร้อมเราพร้อมมาเจอเราอย่างมาก โอ้ย ไม่ถึงนาที ตอนกลับนี่แหละ เหนื่อย
อ๋อเขารู้แล้วประตูนั้นคืออะไร ถ้าออกไปเราก็จะกลายเป็นปีศาจแต่ถ้าเกิดเรามาเคลียร์ให้ครบเราก็จะอาจจะกลายเป็นคนก็ได้
キャリアが自分を定義づけるのです。
งานที่ทำงานนั้นต้องอะไรว่าบ่งบอกว่าคุณเป็นใคร
その分野のリーダーになることを目指してください。大勢の中の一人にならないようにベストであるのです。
เอ่อการที่จะเป็นผู้นำนั้นมัน
誰もが憧れる存在であるのです。
อะไร
皆様、成功は勇気さえあれば
อย่าเป็นแค
皆様を待っているものなのです。
่ คนส่วนมากแต่ต้องดีที่สุด
キャリアが自分を定義づけるのです。
เป็นในสิ่งที่คนหลายๆคนอยากจะเป็น
その分野のリーダーになることを目指してください。
ความสำเร็จนั้น
大勢の中の一人にならないようにベストであるのです。誰もが憧れる存在であるのです。
รอคุณอยู่ถ้าคุณ อะไรวะ กล้าที่จะเผชิญกับมันมาไงวะ
皆様、
ก็คือปลุกเป็น
เนี่ยเราเริ่มจะกลายเป็นคนแล้ว
เป็นคำพูดปลุกใจอ่ะ ให้คนไปทำงาน สงสารว่าทีนี้วิ่งเร็วๆนะ
อือหือไกลมาก
เฮ้ย
ไกลเกิน
อึดอัดว่ะมันเป็นเกมที่แบบว่าทำให้เราอึดอัดได้ทั้งที่แบบ ต่อให้ไม่มีผีเราก็กลัวว่ะ
มันไอ้อันแบบแบบถ้าสมมติเราไปอยู่ในนั้นจริงๆมันจะอนาถไง
อืม
อันนี้มันเกมถ้าเกิดเราเข้าไปอยู่ในนั้นจริงๆแล้วชีวิตจริงมันจะแบบโอ้โหแล้วเจอแบบเนี้ย
คงร้องไห้ฉี่แตกเลยอะ
<laughs> เจออย่างนี้ไม่ไหวนะอนาถ
ชีวิตไม่เอาอะไรแล้วทางนี้มันยาวจังวะอาจจะเป็นเกี่ยวกับแบบหางานยากนี้ไหม <laughs> เกี่ยวไหม
อืม
เส้นทางช่างยาวนานเหลือเกินในการหางานทำนะฮะ เพราะว่ามันมาแถวนี้นะลุง
ไม่มาแล้ว
จริงเหรอรู้ได้ไง
มันในฐานเรา
สังเกตดิทางมันยาวกว่าปกตินะ
ในฐานทัพลับ เฮียลง
ขวาแล้วมั้งขวา
เดี๋ยวเลย
เออ
แล้วห้องนั้นไปต่อต่อไหม
เอาต่อเหรอ
ไม่รู้อ่ะมันมันมันเป็นอย่าง
โอ้
เฮ้ย
เชี่ยแล้วมาทางนี้ทำไมเนี่ย
มันโดน ทางที่เราต้องออก
โอ้ ย มันพังอ่ะ
ไอ้สีแดงมัน มันสีอะไรที่เรายังไม่ได้ดึงปะ
ไม่ใจโอ้
อ่า
โอ้ยเหี้ยทางนี่มันซับซ้อนขนาดนี้นะโอ้ยวิ่ง
เฮ้ยตามเข้า
皆様に
เฮ้ย
มานะ
ふさわしい贅沢を満喫しましょう。
รีบๆเลยรีบๆไม่ต้องสนใจแล้วอีไปซื้อรถซื้อบ้บ้านเร็ว
もっと手に入れられるのになぜ妥協するのでしょうか。
ออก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 กูไม่ฟังแล้ว
ออกไงอะมันติดแล้วอะ
高級車、高級時計、
ไม่ได้ออกก็คือดึงมันออก
豪邸、所有することは力を
อ่านก่อนอ่านได้มันไป
โอเค
持つことなのです。
หรูหราที่คุณควร
皆様にふさわしい贅沢を満喫しましょう。もっと手に入れられるのになぜ妥協するのでしょうか。
ทำไม รถที่ดี
高級車、高級時計、
นาฬิกาเท่
豪邸、所有することは力を持つことなのです。
ๆตัวโอย
皆様にふさわしい贅沢を満喫しましょう。
ถ้ามีมันแล้วก็จะมี
もっと手に入れられるのになぜ妥協するのでしょうか。
พลังมีอำนาจอะไรเงี้ยเออ มีของพวกนี้เพื่อมีอำนาจ
高級車、高級時計、豪邸、
รถนาฬิกา
所有することは
ไม่สนใจจ้าอ่ะ
อันนี้คือของที่เราแบกเป็นหลังนะ
อืมแบกความหวังของคนอื่นเอาไว้ไง
อืม
เรื่องแต่งงานหน้าตาเรื่องงาน
ไปต่อเยอะ
เชี่ย
ไหม
โอ้ยอย่าเดี๋ยวมันก็พุ่งมาหลอกเร็ว
นั่นคือตัวเราที่เรามาเอาของที่นี่
ๆเรากลัว
資本は決して眠らないのです。投資し、増やし、支配する。皆様の価値は数字で測られます。その数字が常に成長していることを確認しましょう。
มันมีเรื่องอะไรวะ อ๋อให้แน่ใจว่าเงินของคุณนั้น
資本は決して眠らないのです。
งอกเงยขึ้นมาเสมอ
投資し、増やし、支配する。皆様の価値は数字で
โอ้ยหางานทำไม่พอมีรถนาฬิกาอะไรเงี้ยต้องต้องแน่ใจอีกว่าเงินจะงอกเหนื่อยเนาะทุกคนเนี่ยแต่อนาถว่าอายุมันเท่าเราเลยนะแบบเท่าเราพอดีเลยอะ
อืม
แล้วแล้วคือพวกเราอะก็กำลังหางานทำอยู่อะคือมันอนาถมากเลยอะ
มีมีแต่จะองศาใจงงไปหมดเลย
เชี่ย
โอ้
เออเหรอหาทำต่อไปเรียนอยู่ไปแล้วเขียวแล้ว
ใส่อะไรไปแล้วนะกลับไปสถานบัตรเบิร์เดี๋ยวลืมจามไหม
โอ้
อ๋อนี่ไงเหลืออะไรอ๋อนี่ไง
แล้วสีอะไรเอ่ย
เหลือเหลือปริญญาเหลือปริญญาเลโก้สีสีชมพูเออค่อยค่อยรู้หน่อยปริญญาเลโก้อยู่ไหนอ๋อที่มันมีทางแยกไงทางนั้นแหละทางซ้ายอ่ะตอนแรกเราไปทางขวาไงปริญญาเลโก้
ว้าย สีชมพู โอเคฉัน ใส่โอ้โห
อย่าบอกนะว่าอยู่ในนั้น
เชี่ยเอ้ย
เชี่ยปริญญาเลโก้อยู่ในนั้น
แล้วคืออย่างยากเลยอะเราต้องตามหาสายมันไม่มีสายที่บอกใช่ไหม
ไม่แน่ใจอะไรยังไม่สังเกตตอนแรก เอ้ย นั่นมันเป็นหน้าสีชมพูอะ
เฮ้ย เชี่ยเว้ย
แต่อันนี้มีสองสายอะ แต่แต่ในบ้านนี้เราไปแค่สายเดียวเอง
เราผิดที่ปะวะ
ลองกลับไปดูสองสองสายเปิดทุกประตูเลยนะจะรู้ บนนี้ไม่น่ามีเนาะเราจะต้องลงแหละ นี่ไงตามสายไป
สายเคเบิลเยอะแยะอู้
ทางใหม่ทางลง นี่นี่ทางนี้ทาง นี่ข้างบนเลย นี่
อ่ะเรื่องสีชมพู
名門大学の卒業証書がすべての扉を開きます。
การจบมาจากมหาวิทยาลัยเนี่ยมันเหมือนเป็นการเปิดทุกประตู
勉強し、自分の限界を超え、無知な者が立ち入ることのできない世界に入る準備をしましょう。
การเรียนนั้นมันทำให้ เอ่ออะไรนะ
皆様覚えておいてください。
ไม่มีลิมิต
เป็นการ
学歴は世界を変えるための最も強力な武器となります。名門大学の卒業証書がすべての扉を開きます。
เตรียมตัวสู่โลกกว้าง การศึกษาของคุณนั้นเป็น สิ่งที่มีพลังเป็นอาวุธที่มีพลังที่สุดที่คุณสามารถเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้
勉強し、自分の限界を超え、無知な者が立ち入ることのできない世界に。
ไปแล้วจบแล้วไอ้ยา
ไอ้ยา
ไม่มีอะไรที่แบกไว้แล้วโอ้เชี่ย มันเด็กเด็กร้องไห้เพราะถูกแบกอะไรไว้เยอะแน่เลย
เออนี่คือตัวมันเอง
นี่คือฉันฉันนี่คือชินจิ
ดอกเศร้ามากชีวิตนี้โอ้โหหน้า
นี่ไงชินจิ
ชินจิสู้
อ๋อชินจิชินจิ
ๆอ่ะ
ชินจิต้องกลับไปอีกเหรอโอ
เออกลับเถอะนะยังไม่จบหรอก
้ โอ้ชินจิ
แล้วเรามาจากไหนไม่รู้
เขาเจ็บไปเลย ห้องโถงเลยนี่
เขาว่าต้องมีอะไรอีกแน่เลย
กลับไปที่ห้องทีวีน่าจะมีอะไร
ใช่แต่ว่าประเด็นก็คือสงสัยอะทำไมเพื่อนมันก็ตุยวะหรือว่ามันหลอน
หรือเพื่อนมันเลือกประตูทางออกอันนั้นก็คืออยู่ขี้เกียจต่อ ก็คือไม่มีผีแล้วแต่ผีก็คือผีก็คือแบบ อะไรนะ
ตัวเราเอง
ชีวิตเราเองอะว่า ผีแบบ มาหลอกหลอนมาเราไม่ยอมทำอะไร อ้าว ประตูฉันไม่มีแล้ว
มันเป็นทางลัดไง
อ๋อนั่นคือทางลัด อันนี้คือเราไป อันนี้ประตูสู่แสงสว่าง
ไปเหรอ
เนี่ย
อ๋อไป
กลับไปโลกความจริงดีกว่า
โอ้ย
เนี่ย
อ้าวแต่ไม่ โอ้ยเอาจริงแบบใดวะ
จุกโกะ
じ、
เอา
純子。
จุจุจุโกะ
シンジ、
จุโกะ
あいつはここにいる。
มันอยู่ที่นี่
私にも来たの。
มันมาหาฉันเหมือนกัน
すべての目を壊したの。
ฉันทำลายตามันหมดแล้วนะ
でも、う
แต่ว่าไม่ได้ผล
まくいかなかった。シンくん、
จินจี
お願
ช่วยด้วย
い。
เราบอกนะเราต้องไปช่วยมัน
純子。
อันนี้คือแฟน
เอ่อ
หน้าหน้าจอแตกจะพีคมาก
จุโกะ
まず秀夫、
ปัญหาปัญหาชีวิตกูก็ต้องแก้
そして純子。
ถ้าให้เดโกะจะพาก็จุโกะ
あいつらはどちらも間違っていた。
ว่าเราทั้งหมดมันผิด
出口はただ一つ。
ทางนี้จะออกไปได้
他にはない。
ไม่มีทางอื่นแล้ว
โดดตึกใต้ โดดตึกใต้ดีกว่า
จะบ้า แอบดูส่องตาแมวดิ ไอ้เหี้ย อ๋อ
ไม่ต้องส่องเปิดให้เปิดให้เรา
มาเปิดเองเหรอ
ไอ้เหี้ยมาอีกแล้ว
เงียบจริง แทงไหมแทงเลย ไอ้ตา ไอ้ตา
เดินมาบอก
แทงไหม
นี่
นะ บอกบอก อย่า มา บอกมารีบแบบ อย่าบังว่าโดนนะบอกเลย
ไม่
โอ๊ย เจไม่โผล่มาไงกูไม่น่ากลัวเลย
ทำไมเงียบ
เอาให้กูไปสิ
อ้าว
ปุ่มเดียว คือลิฟต์สั่นมากลิฟต์เก่ามากไม่มีการซ่อมบำรุงเลย
จริง
ชี้มันมีอะไรโผล่มาเลย
เราไปเจอความกลัวแล้ว
นั่นแหละ ถ้ามาหน้าห้องจะกรี๊ดมาก
ต่อไปฮะ โอ้โหไกลจัง
อุ้ย รู้สึก Stranger Things อ่ะ
เออ
ไอ้เนื้อเยื่อไง
ติดตาม น่ากลัวไหม ตอนที่ใช้ภาษา เยอะๆอย่างเท่ด้วยนะแต่ แต่ถ้าเจอจริงก็ไม่แน่
หรอแต่อันนี้มันเป็นภาพการ์ตูนไง โอ้ยเดินก็ช้าขนาดนี้เขาเขาวิ่งอะ
ไปสู่ประตูแสงสว่าง
โอ้ย เดินช้าขนาดนี้อินเลยวะ ไม่ได้เดินอีก โอ้ย จุนโกะเป็นไงบ้างวะ
แสดงว่าจุนโกะคนแรกขี้เกียจอ้าวจบ
จบเศร้าอ่ะ
โอ้โหดึกอันนี้ด้วย นี่เกมอื่น
อืม
ไอ้เหี้ยกูร้อน อันนี้ยังไม่เล่นอันนี้เล่นแล้วอันนี้ยังไม่เล่นอันนี้เล่นยังวะไม่รู้
น่ากลัวอะ อืมโคตรน่ากลัวเลย
อืมยังไม่เล่นแน่เลยน่าจะเพิ่งมาใหม่ Unfollow
อย่าตามมา
Low
มันต้องแปล
Broken Law Low ต่ำอ่ะคนจนอ่ะ
คนจน
อันนี้ Don'twatch
อย่าบามอง
ที่เราเล่นเมื่อกี้ Don'twatch มันเป็นเกมผสมระหว่างโลกจริงกับโลกพิกเซล อันนี้ Follow ตามมา
คล้ายๆอะไรวะนึกไม่ออก มันคือเกมหนึ่ง
อะไร
เกมผีที่เป็นหุ่นๆอะอะไรวะ Resident Evil อะใช่ไหม
อืม อุ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ Ghost Frequency Frequency คืออะไร
ตัวก่อนลืม
เมื่อกี้ consequence อันนี้ ฟรี
ก็สรรหาเอาคำทางการมาเหลือเกิน
frequency
อันนี้เขาเคยเรียนแต่ลืม
อุ้ยลองเล่นไหม demo จริงว่ะ บ๊ายบายคนดูก่อนบ๊ายบายคนดู
Frequency แปลว่าความถี่
ผีความถี่
ความถี่ผี บ๊ายบาย